ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะบอสบอยศิริชัยผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อยได้ออกมาอัดคลิปไลฟ์สดพูดถึงนะคะทิศทางของคณะหมอลำใจเกินร้อยว่าในอนาคตนะคะทิศทางเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปแล้วก็บอกเลยว่าทางด้านนะคะหมอลำใจเกินร้อยมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ FC แฟนคลับเป็นแน่รวมไปถึงวอนนะคะชาวเน็ตและหลายคนที่ตอนนี้กำลังไปโจมตีทางด้านนะคะบอสบอยเป็นอย่างหนัก ซึ่งทางด้านบอสบอยเองก็ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกแล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งนะตัวเองเป็นถึงระดับผู้บริหารขนาดนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถบั่นทอนความรู้สึกหรือว่าจิตใจทางด้านผู้บริหารคนนี้ได้เดี๋ยวเรามาฟังทางด้านบอสบอยศิริชัยนะคะพูดถึงประเด็นนี้กันค่ะ
กันครับก็ทำงานอยู่สารคามนะครับ เมื่อวานไปขอนแก่นมาแต่ว่ากลับมาฮอดบ้านประมาณ 2 ทุ่มนะครับเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็ยังมีการเตรียมในส่วนของพื้นที่ที่จะรองรับ สมาชิกใหม่ทั้งเก่าและใหม่ที่เราจะปฐมนิเทศกันวันที่ 8 นะครับ ปฐมนิเทศกันวันที่ 8 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะฮะ ก็สิได้เริ่มซ้อมกันซึ่งในกิจกรรมปฐมนิเทศเราก็จะมีการ อบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับมีการต้อนรับอย่างเป็นทางการแนะนำ ในส่วนของพื้นที่ที่เราจะมาอยู่อาศัยในช่วงซ้อมนั่นก็คือบ้านพักนะครับว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องนอนอยู่ตรงไหนห้องซ้อมอยู่ตรงไหนโรงอาหารอยู่ตรงไหนนะฮะที่หลับที่นอนกันนอนกันยังไงกินกันยังไงเราจะมาทำความรู้จักกันในวันแรกนะครับแล้วก็ตลอดถึงการเดินสายนะฮะทุกคนจะได้ ดูแลกันแบบไหนนะครับเราต้องทำอะไรหลักการใช้ชีวิตในการทำงานในวงหมอลำนะครับก็แค่ภาคเช้านะครับภาคบ่ายของวันที่ 8พอดีผมมีงานคอนเสิร์ตอยู่สารคาม ครับผม ก็เตรียมพื้นที่ที่จะรับน้องรับเด็กครับก็ เตรียมที่หลับที่นอนไว้ให้นะครับห้องนอนก็จะเป็นห้องแอร์ทั้งหมดแต่ก็พักรวมนะครับห้องน้ำสะดวกสบาย นะฮะมีโรงอาหารมีอย่างแบบชัดเจน นะครับ วันแรกที่เรามาเนี่ยเราก็จะได้ช่วงท้ายกิจกรรมปฐมนิเทศนี่ครับเราก็จะมีการ แบ่งเวรกลุ่มเพื่อรับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณบ้านพักนะครับกสิแบ่งเวร นะฮะ ซอยกันทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆปีนะครับวัฏจักร นะครับซ้อมเดือนปลายเดือนกันยาก็ได้เปิดวงก็ได้เดินสาย นะฮะเดินสายฮอดมิถุนาเฮาก็กลับขึ้นมาเก็บสิ่งเก็บของตัดชุดตัดเสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่แล้วก็ สิงหาก็เริ่มซ้อมกันอีกจะวนอยู่แบบนี้นะฮะปีนี้ก็เป็นปีที่10แล้วครับของหมอลำใจเกินร้อย นะครับ ปีที่10เส้นทางบอกเรื่องราว ครับ ทุกอย่าง มันมีคุณค่าอยู่ลึกๆอยู่ในใจเฮาซึ่งเป็นผู้ที่สร้าง มันขึ้นมานะฮะ ต้องเดินหน้า เจ้าภาพก็ต้องห่วงนะครับก็ต้องเป็นกังวล แม่นอิหยังสิเกิดขึ้นกะผมเอาข้อคำประกันมามีผลงานที่ดีนะฮะตอบแทนพี่น้อง ตอบแทนพี่น้องบ่ให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเจ้าภาพที่จองไว้ นะปี70ก็ เกือบ100งานแล้วนะครับที่จองไว้นะฮะแต่สำหรับปีหน้านี่คือเต็มนะ69ครับผม ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะแล้วก็จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดก็คือวันที่2นะฮะมืออื่นสอบมือฮื้อมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับพรุ่งมือฮื้อนะครับมีไลฟ์สดกลุ่มปิด นะครับก็100เท่าไหร่เนี่ย110 บาทนะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิด EP ที่5เมื่อคืนผมก็เข้าไปคุยในกลุ่ม นะครับแต่ถ้ามีเวลาว่างๆที่นอกเหนือจากงานอย่างเสียนะครับหรือเวลาขับรถ คือสิ่งที่ผมจะคุยกับทุกคนได้คือเวลาขับรถนะเพราะว่าถ้าไปฮอดถ้าอยู่ในบริเวณบ้านพักก็จะทำนั่นทำนี่นะเดี๋ยวนี้ก็มีงานซ่อมบำรุงแล้วก็งานตัดชุดแล้วก็งานเคลียร์พื้นที่นั่นแหละ นะครับคันมาโรงแรมยังสิก็ต้อง เบิ่งงานซอยคุณโอนะครับ อยู่ในรถแบบนี้ก็สิได้ลอยมา ไลฟ์สดเบากัน ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลย110 บาทครับผมสนับสนุนกันเด้อนะครับผู้ใดที่เคยซื้อกันมานะครับซื้อกันมาตั้งแต่ EP แรกสมัย 2563 นะครับบางคนบอกว่าซื้อมาทุก 3-4 ปีแบบบางเทื่อได้เบิ่งแน่บ่ได้เบิ่งแน่แต่ก็สนับสนุนอันนี้ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับซึ่งเราได้กำลังใจจากทุกท่านมาได้ทุนจากทุกท่านมานะครับผมก็เอามาลงทุนมาจัดสรรนะฮะให้การแสดงมัน มีสิ่งดีๆนะครับมีโชว์ที่มีคุณค่ามีคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะนะฮะได้มีความสุขไปกับการแสดงนะครับเพราะว่าการจัดการแสดงเนี่ยมันกับมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการหล่อเลี้ยงลูกวงในช่วงปิดฤดูกาลคือปีนี้ ผมพลาดแต่ ในความพลาดมันก็มีโอกาสเนาะครับคือปกติแล้วถ้า ถ้าปิดฤดูกาลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมกสิรับคอนเสิร์ตนะครับก็จะไปในรูปแบบมินิคอนเสิร์ต ใจเกินร้อยนะครับแต่ก่อนรับงานศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือบางครั้งก็ยังเดินสายแบบยาวๆอยู่นะฮะกสิไปหยุดกันอยู่นี่ก็คือสิงหานะครับช่วงซ้อมหรือไม่งั้นผมก็ไปต่างประเทศแต่ว่า ปีนี้ ผมก็คิดว่าผม คิดว่าโรงแรมหรือคาเฟ่หรืออย่างเงี้ยต้องดูแลแล้วก็มีอย่างอื่นที่ต้องเฮ็ดแต่เอาไปเอามา ก็ยังดีมันก็ยังมีโอกาสอยู่ก็คือเราก็ได้สร้างงานในไลฟ์สดนี่แหละนะครับก็ยังมีผลงานดีๆเสิร์ฟ ให้ทุกคนได้ดูในไลฟ์สดนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเราค่อยวางแผนใหม่ ซื้อแล้วครับขอบคุณครับผม ไลฟ์สดมันก็ จัดไลฟ์สดแบบนี้ครับที่บ้านพักเนี่ยเดี๋ยวนี้คือผมทำเวทีทำสตูดิโอแบบถาวรเลย นะครับเฮ็ดสตูดิโอแบบตั้งเวทีไว้ตรงนั้นแบบไม่รื้อเลยนะครับ ไม่รื้อเลยแล้วก็สามารถแบบมีโชว์มีอะไรได้เพราะว่า คือถ้าเวลาไปเดินสายเนี่ย มันทำงานทุกวันใช่ไหมครับแล้วน้องๆเขาก็ต้องหลับต้องนอนต้องเดินสายต้องเดินทางกลางคืนก็ต้องทำงานอีกบางทีการจะคิดโชว์ใหม่ทั้งก้อนมันเป็นไปได้ยากมันก็จะอาจจะมีแบบปรับนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นการแสดงแบบเดิมๆแต่ว่า ก็คือแบบมันไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้ทุก EP นะครับแต่ว่าไลฟ์สดที่บ้านแบบนี้ฮะมันได้เหตุเปลี่ยนใหม่ทุก EP เลยครับผมว่ามันดีนะบางครั้งมันก็ทำให้สมองเราได้ทำงานสมองได้ไหลลื่น110 บาทครับผมคงสิบ่แพงเกินไปครับผม พ่อบึงไปใส่จ้าโอ้ยโทรหาบึงก่อนเด้อพี่น้อง อัน ผมโทรหาพ่อใหญ่บึงบ่ติดโทรหาน้องแนนแล้วว่า แนนเอาเบอร์พ่อบึงมาแนวสั่นแนนกับว่าติดต่อยากยากนะ มาสิเอิ้นเรามา EP นี้ เพราะว่า EP นี้เราไม่มีแขกรับเชิญนะครับเป็นใจเกินร้อยล้วนๆ โทรผมกันเด้อ นั่นเห็นมั้ย
เลขหมายที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบเลขหมายอีกครั้ง Sorry, the number you
เมื่อเช้าตื่นเช้าครับเมื่อคืนนอนเร็ว เมื่อคืนนอนเร็วเมื่อเช้าก็เลยตื่นเช้าครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ อย่างอยากหูซื้อบัตรเลยค่ะอย่าไปพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอ่ะ หลอกเขาหลอกให้ทุกคนเขาไปซื้อ เราเอาประเด็นนั่นอื่นๆไม่เกี่ยวเราเอาการแสดงนี่แหละทุกคนต้องไปซื้อดูการแสดงนะไม่ได้มีประเด็นอื่นนะ ผมเฮ็ดอย่างนี้เป็นประเด็นตลอดเลยเดี๋ยวก็ว่าหากินน้ำผู้นั่นหากินน้ำผู้นี่หากินน้ำประเด็นอันนั้นอันนี้อีก อย่า ถ้าคิดแบบนั้นนะอย่าซื้อบ่ต้องซื้อก็ได้ผมก็สิเฮ็ดตามที่ผมเฮ็ดได้ ไม่ทุกคนอย่าไปพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราหากินเรามีคอนเสื้อบอชีวิตผมบ่เคยมีคอนเทนต์หรอก สิ่งที่ทุกคนเห็นคือเรื่องจริงนี่แหละ เอาความสงบสุขไม่ถ้าไปไลฟ์ในกลุ่มอ่ะมันก็จะสงบอยู่เพราะทุกคนคือ เกือบ 100% ก็จะค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็ มีมารยาทต่อกันนะเนาะคือเฮากะสิให้เกียรติกันคือบางอย่างก็รู้แหละว่าเราอยากรู้อยากถามแต่ว่าคือขันคนมีใจต่อกันมันก็สิมีความยับยั้งชั่งคิดว่าอ๋อเดี๋ยว เฮาสิรู้สึกจังสันจังสี่เป็นบ่ครับมันก็จะไม่ค่อยมีคำถามแบบนี้แต่นี่คือผมไลฟ์ในเพจ เพื่อที่จะขายบัตรในกลุ่มนะครับขายบัตรอันนี้คือเอาการแสดงมาแลกค่าบัตรนะครับ110 บาทเรามีโชว์พิเศษสดุดีทหารกล้า สดุดีทหารหาญ เดี๋ยวเขาสิหามาเขามาหากินน้ำมัน ประเด็นหาสั่งประเด็นหากิน อันแล้วก็หากินน้ำผู้นั้นผู้นี้อีกคือด้อยค่าคือผมเนี่ยแน่นอนผมไม่ด้อยค่าตัวเองอยู่แล้วคือถ้าผม ไม่แข็งแรงพอทั้ง ร่างกายและจิตใจและความคิดเนี่ยผมบ่นำพาทุกอย่างมาจนฮอดมื้อนี้มันก็ไม่ใช่คำตอบที่บอกว่าผมเก่งไปทุกมิติผมก็สิบอกทุกคนอยู่เสมอว่ามันไม่มีอะไรครอบจักรวาลแต่ผมคิดว่าผมก็ แข็งแรงพอในระดับหนึ่งอ่ะที่มันมาสั่งทุกอย่างมาน่ะเนาะ มันก็บ่ได้จำเป็นที่สิไปหากินครับมันอีหยังจังซี่ไหมครับผู้ฮักผู้นับถือกันอีหลีก็มีอยู่ ผู้บ่ได้คิดอคติ แต่ผู้คิดอคติก็ด้อยค่า เฮาว่าเฮาจังสันจังซี่ เว้าพอไม่พูดก็จะเหมือนเราไม่มีศักยภาพเหมือนเราไม่มีอะไรพอพูดก็กลายเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าผมไม่ได้คำนึงถึงอะไรแล้วแหละ ผมไม่ได้คิดถึงยังเลยผมคิดเอาความเป็นตัวเองของผมนี่ เหมือนเดิมใช้ชีวิตของผม ในสิ่งที่คือถ้ามันใช่มันจะโล่ง ถ้ามันได้เหตุในสิ่งที่เขา คือผมที่ทำเนี่ยมันก็ทำเพื่อประโยชน์เพื่อการมันคือการทำมาหากินผมเนาะอย่างเช่นผมมาไลฟ์ขายบัตรก็ผมว่าผมจัดไลฟ์สดผมเลี้ยงลูกน้องผมทำคอนเสิร์ต ผมก็อยากให้คนดูอยากให้คนมาสนับสนุนเพื่อมีทุนไปหล่อเลี้ยงผมก็ต้องมาไลฟ์สดขายบัตรแม่นบ่ แล้วแต่ละวันผมก็โพสต์เพื่ออัปเดตความเคลื่อนไหวของผม จะมีคนมาแต่งมาแบบอย่าโพสต์นั่นโพสต์นี่หลายบางทีแคปชั่นน่ะถ้ามองอย่างสร้างสรรค์ ผมเนี่ยก็เป็นคนที่สรรหาคำคมบางทีก็คือเป็นคำคมที่คิดขึ้นมาเองด้วยประสบการณ์บางทีก็เป็นคำแคปชั่นที่ได้มาจากเห็นตามโซเชียลที่มันน่าสนใจเอากลับมา เราก็มา ส่งต่อเผื่อมันเป็นพลังให้กับทุกคน แต่กะ ความหมายแต่ละอันก็ชัดเจนแต่ว่าคนกับมัน คือมันมีอย่างในใจมันก็สิมักโยงมักคิดอย่างไปจริงๆเนาะผมก็ต้องโพสต์อยู่แล้วผมเป็นอินฟูผมเป็นคือผมทำงานนะเนาะมันทำงานรักษาเสถียรภาพการทำงานของผมมันเป็นหน้าที่ของผมผมก็ต้องทำอัน ผู้เพิ่นบ่เฮ็ด ผู้เพิ่นนิ่งหรือผู้เพิ่นอีหยังอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนแต่อันนี้มันก็เป็นพื้นที่ของผมมันก็เป็นสิทธิ์ที่ผมจะทำได้และเป็นสิ่งที่ผมควรจะทำเพราะว่าผมยังอยู่จุดนี้อยู่และผมก็ยังทำงานอยู่ตรงนี้อยู่อย่างเช่นมาทำโรงแรมมาโปรโมทโรงแรมเอากับผมลงทุนไปป่านนั้นแล้วสื่อในมือผมก็มีผมก็ต้องใช้ประโยชน์เองสิแม่นบ่สั่นครับผมก็ต้องมาโฆษณาหาคนมาผลักโฆษณาให้คนได้รู้จักเผื่อมีคนมาใช้บริการเราก็จะได้มีใช่ไหมฮะถ้าไปจ้าง ออกทีวีถ้าไปจ้างอีหยังเขาก็ยังไปเฮ็ดเลยอันนี้ตัวเองทำได้เองทำไมผมจะไม่ทำถูกไหมบางทีคนมันก็ มันเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับ เรื่องง่ายๆเลยซึ่งที่ผมมาโพสต์หรือเฮ็ดอหย่างแต่ละอย่างผมก็ไม่ได้พูด ถึงประเด็นไหนก็มีแต่เรื่องการทำงานของผม อันแถวเนี่ยกำลังมีคนมาถม มีคนมาพัฒนาครับ เส้นถนนเส้นเดียวกันกับโรงแรมเขาเนี่ยพอดีถ้าลึกเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าชุมชนหลังมอ หอพักแบบสร้างขึ้นมาเร็วจนผมงง คือผมก็ไม่ค่อยได้มา บ่ได้อยู่สารคามเนาะช่วงเดินสายก็คือไปเดินสายใช่ไหมครับ มาช่วงนี้ได้อยู่มาอยู่บ้านมันก็ได้พอได้ไปทำธุระนู่นนี่นั่นก็ได้เห็นโอ้ จริงๆกับบ้านเขาก็เจริญอยู่เด่นเนาะ หลายคนถามว่าทำไมโรงแรมผมไม่ไปสร้างอยู่ที่เมืองท่องเที่ยว หรือจังหวัดอื่นที่มันเศรษฐกิจที่มันน่าจะโตกว่านี้ ยายผมอะครับยายสวยผมบอกว่าเป็นคนอยู่ไสก็ให้ตายอยู่หัน เป็นคนที่ไหนก็ให้ตายอยู่ที่นั่นความหมายบ่ได้บอกบ่ได้หมายความตรงๆว่า เกิดอยู่นี่มึงจะไปไสเด้อมึงต้องตายอยู่นี่มันบ่แม่นหมายถึงว่าเราต้องรู้จักรักบ้านเกิดพัฒนาแผ่นดินเกิด ผมก็เลยตัดสินใจเอาเฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่ล่ะอย่างน้อย บ้านเฮาก็สิได้มีโรงแรมมีแขกไปไทยมา ก็สิได้มีโรงแรมไว้ต้อนรับแขกแบบเพิ่นมีญาติพี่น้องมีผู้ใดมาเยี่ยม เมืองสารคามจังซี่เฮาก็สิได้มีพื้นที่ของเฮาแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ จังซี่นะครับผมก็เลยทำอยู่ที่นี่ ถ้าถามว่ามัน work ไหมมันก็พอใช้ครับมันไม่ได้ work แต่ก็คิดว่าในระยะยาว ตอนนี้ก็ลูกถ้าถึงพูดถึงถ้าไม่ work ก็ลูกค้าก็เต็มอยู่นะแต่เมื่อวานไม่เต็มครับเมื่อวานไม่เต็มเมื่อวานมีแค่10 กว่าห้อง แต่วันนี้เต็ม กินข้าวแล้วแม่เฮ็ดลาบหมู แม่แตนทำลาบหมูให้กินมื้อเช้าครับ พยายามอดเด้ เมื่อคืนนี่ก็ยังมานำ เอียงก็ลาดนามากินเอียงเสยอยู่ ตอนดึก อันนี้น่าจะเป็นเขามารีโนเวท หอพัก เพิ่นน่าสิขายได้แล้ว ยายว่าเกิดเป็นคนใสก็ให้ตายอยู่ห่าง ก็เลยอยากมาพัฒนาบ้านเกิดเจ้าของ แต่ทำมันก็ดีครับอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันย่อมดีเสมอ ทุกคนมีสัญชาตญาณในการที่จะดำเนิน ชีวิตเนาะเหมือนกับเราได้เลือกทำสิ่งใดแล้วเราก็ต้องทำให้มันอยู่ได้ ตอนแรกผมก็กังวลอยู่ดอก โรงแรมก็ได้แต่พออยู่ต่อมาโอเค มันก็เลี้ยงตัวมันได้ แม่สมบดีสวัสดีครับป้าแดงข้าวมันไก่สวัสดีครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดนะเดี๋ยวเย็นนี้เราไปคุยกันในกลุ่มอีกว่าสิขายของเด้อมื้อนี้ วันนี้ว่าจะขายของ คิดฮอดไล่มือขึ้นอบอุ่นอยู่ใจ ไล่กินเนี่ยอะไรนะ นุ้ย พี่หนุ่ยพี่นุ้ย ซื้อแล้วครับบอสครับผมวันนี้ผมจะว่าจะขายของ วันนี้ว่าจะขายของแต่เดี๋ยวช่วง แดดอ่อนพุ่นละครับพี่น้องหาจะหาโมงแรงเนาะ หาโมง6 โมงแรงไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเข้ามาดูหน่อยเยอะๆแบบนี้ แบบ 3,000 กว่าคนเนี่ยเข้ามาฟังผมพูดผมจะขายของแล้วก็พูดคอมเมนต์เรื่องอื่นๆได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแต่อยากมีเพื่อนอย่าปล่อยให้วังเวง ดีเลยของหมดค่ะครับผมเดี๋ยวจัดโปรนะวันนี้ เดี๋ยวคือทั้งไปดาวอังคารจังหน่อยเด้อพี่น้อง <coughs> แต่วันนี้อากาศร้อนมากเลยแดดจัดโหดสุด เมื่อคืนนอนตั้งแต่นู่นแหละไม่ได้ดูหนังดูอะไรหรอกครับเปิดฟังเพลงแกะเพลงที่จะร้องวันที่2ทีนี้ก็เลยหลับอาบน้ำอยู่เด้อาบน้ำอยู่มากหนาพร้อมหมดนะเห็นบ่หนาใส หนาบ่ขาวแต่ว่ากับ <laughs> ทั้งบ่ขาวทั้งเหี่ยว หน้าไม่ขาว บ่เหม็นคนขาวแล้วผมก็พอใจไม่ได้ชอบความขาว โอ้ย เมื่อคืนดูไลฟ์มีความสุขจนนอนหลับ เคยแอบผ่านหน้าบ้านอยู่พูดว่าถนนทำไมเป็นแบบนั้น อันตอนนี้เท่านัดเพิ่นกำลังซ่อมไม้อัดอยู่ครับเพิ่นก็สิเอาขึ้นมาปู